ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่อง 15 ของขวัญจากพ่อ คำสอนของพ่อหลวงมาฝากกัน 1. อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาเหลืออยู่ 2. รู้จักฟังให้ดี ให้โอกาสทอง บางทีมันอาจจะมาถึงแบบแว่วๆเท่านั้น 3. จะคิดการใดให้คิดใหญ่เข้าไว้ และเติมความสนุกสนานลงไปด้วยเล็กน้อย 4. หัดทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นจนเป็นนิสัยโดยไม่จำเป็นต้องให้เขารับรู้ 5. จำไว้ว่าข่าวทุกชนิดถูกบิดเบือนมาแล้วทั้งนั้น 6. ใครจะวิจารณ์อย่างไรก็ช่างเขาไม่ต้องไปเสียเวลาตอบโต้ 7. ให้โอกาสผู้อื่นเป็นครั้งที่สองแต่อย่าให้ถึงครั้งที่สาม 8. เราไม่ได้ต่อสู้กับคนโหดร้าย แต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคน 9. เมื่อมีใครมาสวมกอดคุณ ให้เขาเป็นฝ่ายปล่อยก่อน 10. อย่าไปหวังเลยว่าชีวิตนี้จะมีความยุติธรรม 11. ประเมินตัวเองด้วยมาตรฐานของตัวเองไม่ใช่มาตรฐานของคนอื่น 12. คงไว้ซึ่งความเป็นคน เปิดเผยอ่อนโยนและอยากรู้อยากเห็น 13. ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายเพียงใด สุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ 14. อย่าวิจารณ์นายจ้าง ถ้าทำงานกับเขาแล้วไม่มีความสุขก็ลาออกซะ 15. คำนึงถึงการมีชีวิตกว้างขวางมากกว่าการมีชีวิตยืดยาว เป็นอย่างไรบ้างครับ จะเห็นได้ว่าทุกๆคำทุกๆข้อที่พ่อหลวงของเราทรงกล่าวไว้ ผมใช้คำราชาศัพท์ไม่ค่อยเก่งล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วม การเอาใจใส่ การดูแลกับผู้คนทั้งสิ้น ไม่แปลกเลยที่พระองค์ทรงอยู่ในดวงจิตดวงใจของปวงชนชาวไทยทุกคนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ